ยี่สิบแปดตุลาคม สองห้าหกแปด ที่วัดศรีเอี่ยม เขตบางนากรุงเทพมหานคร งานศพ นายวิรุธก่อนรับ อายุห้าสิบสามปี เสียชีวิตด้วยโรคไตวาย
ทีแรกเราก็จะแม่โทรย้ำนะรู้แล้ว
ไหนหน้างูเนี่ย
มีเชื้อสายมันทำให้เลย เออ
อืม
ตามแค่สายอยู่ ตามที่สาย ตามเป็นน้องตาม ตามเป็นเจ้า ผู้ช่วยตามผู้ช่วย ยอดช่วย
มันสูงไม่ได้ มันสูงไม่ได้ ยี่สิบแปด ตุลาคมสองห้าหกแปด ที่วัดศรีเอี่ยม เขตบางนาพระโขนงเอ้ยไม่ใช่สิเทพมหานคร ถนนบางนาตราดกมสี่ งานศพนายวิรุธก่อนรับ อายุห้าสิบสามปี เสียชีวิต ด้วยโรคไตวายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด ฌาปนศพวันนี้นะชุมเพลิงวันที่ ยี่สิบแปด นี่พี่หมูแม่แต๊ก นี่นั่นนันมาจากราชนิยม หลานเรา นั่งนี่แหละ